เมื่อนั่งกระเช้าเสร็จแล้วก็เดินมาทางนี้ ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดินต่ออีก เดินไปเดินต่อ เดินต่อไป อีก หกสิบ อีก สามสิบ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือคิชฌกูฏอินเดียมนต์เสน่ห์ขลังมาก เดี๋ยวจะมาอีกเรื่อยๆฮะเหนื่อยแล้ว เดินเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว อืม
ချမ်းနေအေးတယ်ရက်တောင်လည်းမျိုးမတော်ဘူး။
เนี่ย นี่คือคิชฌกูฏอินเดีย ต่างจากคิชฌกูฏไทยนิดหน่อย สมุนไพรเยอะเลยเนี่ยคิชฌกูฏของแท้ อ๋อ นั่งกระเช้าเสร็จจะมาเจอ เจอวัดญี่ปุ่น นี่วัดญี่ปุ่นอ้าว ไหว้พระญี่ปุ่นนะ ยังเช้าอยู่ ก็ ยังเช้าอยู่
Photo आ गया बाबा, thank you.
นี่เจอพระญี่ปุ่นแล้ว วัดญี่ปุ่นพระญี่ปุ่น เจดีย์ญี่ปุ่นว่างั้นเถอะ เลียนแบบสันจิ ปางปฐมเทศนาเท่านั้นเลย ฮะใหญ่มากใหญ่มากดูในรูปเล็กนิดเดียว องค์จริงใหญ่มาก เมื่อนั่งกระเช้าแล้ว เดินมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเจดีย์เรียกวัดญี่ปุ่น ศัพท์ทางศัพท์ชาวบ้านเรียกวัดญี่ปุ่นเอาวัดญี่ปุ่นกับวัดญี่ปุ่น ก็ มาเจอเจดีย์นี้เจดีย์นี้แปลกมากทรงผสมผสานหลายๆแบบทั้งพระพุทธรูปอินเดีย รอบๆเจดีย์เป็นแบบสารจิ ด้านบนแบบ แบบอะไรก็ไม่รู้แบบจีนแบบญี่ปุ่นผสมกัน ผสมกันเยอะนะ หลายวัฒนธรรมเหลือเกิน ถ่ายรูปให้ดูอย่างเดียวพอ งง มาไหว้พระญี่ปุ่นแล้วกันทั้งพระพุทธรูปสี่ทิศเลย โอเคนี่คือคิชฌกูฏอินเดียวัดญี่ปุ่นเรานั่งกระเช้ามาก็เลยมาไหว้พระที่ ในวัดญี่ปุ่นไม่ต้องไปญี่ปุ่นมาไหว้ที่นี่แทนได้ มาที่นี่เที่ยวได้ทั่วโลกแล้ว <laughs> โอ้ เน่เน่เน่ เก็บภาพให้มากที่สุดเดี๋ยวไปนั่งดูที่วัดใหม่ ดูทาง YouTube ก็ได้ เดี๋ยวดูพระพุทธ
မရဘူးကင်မရာပါလာပါဟမ်ဟာတကမိုင်းလို့လူနေပြီ
นี่คือพุทธรูป พระปางปฐมเทศนา ที่ เจดีย์วัดญี่ปุ่น
ရိုက်ပေးမယ်တပည့်ရိုက်ချင်လို့မရိုက်ပေးရိုက်ရမယ်လူခေါ်နာမတွေ့ဘူးဟာအရန်တော့ကြာတယ်
ငမမလည်းတော့ကိုကိုရဲရဲ
ဖုံးမပါ
ပြပိသားရေသုံးမသုံးမလေးပါ
ရိုက်ပေးမယ်
ဟလာ
ကင်မရာလူပါအမေကြီးတန်းစီတော့ဒီမဲ့ဓာတ်ပုံရိုက်ပေးမလို့ပဲမန်ကီနဲ့ပါ
อันนี้เจอพระพม่าท่านก็มาด้วยกัน พระพม่าขอนั่งกระเช้าเหมือนกันขอสัมผัสบรรยากาศญี่ปุ่น อ่า ขณะนี้เรากำลังจะเดินไปที่ จุดชมวิววัดญี่ปุ่น จุดชมเมืองราชคฤห์ ที่บริเวณวัดญี่ปุ่น โอ้เจดีย์นี่สวยมากเลยไม่หันมาถ่ายไม่ได้ละ นี่พระพุทธรูปอยู่สี่ทิศเลยวัดญี่ปุ่นเจดีย์วัดญี่ปุ่น โอเค ขอแบ่งบุญขอแผ่บุญให้ทุกๆท่าน ที่อุปถัมภ์การเดินทางในครั้งนี้ ตรงนี้เหมือนสันจิเหมือนเจดีย์สันจิ ทำเป็นรั้ว เนี่ย เจอชาวพม่านี่นักเที่ยวชาวพม่า นี่คือเจดีย์ วัดญี่ปุ่น ที่มานี่คือส่วนใหญ่จะเป็นชาวพม่า ชาวพุทธพม่ามาเป็นคณะใหญ่เหมือนกัน ชาวพุทธพม่า นี่ลานวัด เดี๋ยวซูมดูพระพุทธยูไลเขาหน่อย อันนี้ ภาพเห็นนี้คือซูมจากมุมไกลจากวัดญี่ปุ่น กุฏิพุทธองค์ซึ่งชาวพุทธไทยกลุ่มหนึ่งไปนั่งไหว้พระกันละ นู้นไกลมากนี่ถ่ายไกลมากซูมเอา นู้นนะของจริงอยู่นู้นตั้งไกล นี่คือทางเดินลงจากเขาคิชฌกูฏจากวัดญี่ปุ่นมาที่กุฏิพุทธองค์กุฏิพุทธองค์นั้นไม่ได้อยู่ยอดสุดของเขาคิชฌกูฏนะ นี่คือทางลงเป็นอย่างนี้โอ้เหนื่อยพอสมควร ฮะ แต่นั่งกระเช้ามาเนี่ยอยู่สูงกว่า นั่งกระเช้ามาอยู่ที่สูง อันนั้นรู้สึกจะเป็นทางรถที่กำลังทำขึ้นมาทางวัดญี่ปุ่น ยังไม่เปิดให้เข้ามาดูแล้วทางนู้นไกลๆลิบๆเลย น่าจะเป็นทางรถ นี่คือทางลง ให้เป็นอย่างเงี้ย นั่นคือกุฏิพุทธองค์อยู่นู่น ลัดเดินลง นะบางทีเดินตามทางปกติจะอ้อมก็ทางลัด นี่คือเส้นทางลัด จากวัดญี่ปุ่นต้องเดินลงมาที่กุฏิพุทธองค์นะ ถ้าเดินขึ้นตรงๆจะใกล้ แต่ถ้าต้องการนั่งบรรยากาศสัมผัสบรรยากาศกระเช้าก็ นั่งกระเช้ามาที่วัดญี่ปุ่นแล้วก็เดินลงมาที่กุฏิพุทธองค์ ตอนนี้เรากำลังเดินลงมาที่กุฏิพระพุทธองค์อยู่ ก็เหนื่อยนิดหน่อย ถ้าใครเคยผ่านคิชฌกูฏเมืองไทยแล้วก็ที่นี่ก็ธรรมดาเด็กๆเด็กๆนะสบายๆเหนื่อยนิดหน่อย แต่เจอเจ้ากรรมนายเวรเยอะ เจ้าหน้าที่เขานั่นแหละ อ่ามาขอก็ก็เก็บเงินละเรียกเงินขอเงินอ่ะโอเคให้ไปเรามาทำบุญ เรามาทำบุญเราก็ให้เงินเข้าไปถือว่า เอ่อ เออ นั่นน่ะหนึ่งพันสี่ร้อยรูปี แบกหามกันไปนู่นน่ะ มหาราชามหาราณีใครได้นั่งเป็นมหาราชา ใครได้นั่งเป็นมหาราณี แปลกนะพวกทหารนี่มาคุ้มกันบอกขอเป็นบอดี้การ์ดหน่อยขอเป็นบอดี้การ์ดพระอาจารย์สงสัยเก็บเงิน ทหารจะรู้สึกจะเป็นที่ตำรวจ
ด้านขวามือเป็นถ้ำพระโมคคัลลานะค่ะ
โอเคดีโชคดีจังเราได้มาไหว้พระถ้ำพระโมคคัลลานะขวามือขวามือ ถ้ำพระโมคคัลลานะ เจ้าที่บอก ต้องแวะพระถ้ำพระโมคคัลลานะก่อน โอเค ยอมลงทุนไปหลายหมื่นนะถ่ายคนไทยได้ดู นี่คือถ้ำพระโมคคัลลานะ มีลักษณะหินสามก้อนด้านบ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 น หนึ่งสองสาม ถ้ำพระโมคคัลลานะ อัครสาวกฝ่ายซ้าย ผู้เลิศด้วยฤทธิ์ จะคุ้มกัน ให้ อ่ะถอยหน่อยถอยหน่อย ถ้ำพระมหาโมคคัลลานะ ท่านผู้เป็น ผู้มีฤทธิ์ ด้านบนมีหินสามก้อนเป็นสัญลักษณ์สังเกตนะ อย่าข้ามเฉยๆ ลักษณะคนไทยปิดทอง โอเคโอ้โหกลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมใดจะเท่ากลิ่นหอมอินเดียไม่มี ไม่ค่อยได้อาบน้ำแต่กลิ่นหอมสุดยอด โอเค นี่คือถ้ำพระโมคคัลลา มองดีๆจะเห็นอะไรนั่งอยู่ข้างในเยอะแยะเลยหลายองค์ ถ้ำพระโมคคัลลา
แต่ว่าองครักษ์ในสัน โควิดเด็ดต้องอยู่หักษาก่อน
แปลกมาก ดูในจริงกับดูในกล้องต่างกัน ดูในกล้องเห็นเป็นพระพุทธพระพระสงฆ์นั่ง ดูตัวจริงเป็นหิน นี่ความอัศจรรย์ที่เห็น คือดูในกล้องเห็นพระสงฆ์นั่ง ดูในกล้องวีโอ ดูตัวจริงเป็นหิน ถ้ำพระมหาโมคคัลลานะอินเดียคิชกูฏอินเดียอยู่ก่อนเขาเลย เดี๋ยวต้องไปต่อแล้วครับ ไปต่อไปต่อไปต่อมีแค่นี้วันหลังปีหน้ามาใหม่ถ้ำพระโมคคัลลานะ
พระโมคคัลลานะ
มาจากวัดไหนครับ
มาแต่เมืองลาว
เมืองลาว โอ้มาไกล มาจากเมืองลาว
มาจากเมืองลาว
เลยจาก ถ้ำพระโมคคัลลานะมานิดหนึ่งก็จะเป็นถ้ำสุกรขาตา แปลว่าคางหมู ด้านหน้า จะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งมีลักษณะคล้ายคางหมู ที่พระสารีบุตรบรรลุอรหันต์ ก็ที่เนี่ย พุทธเจ้าแสดงธรรมแก่หลานของท่าน ชื่อทีฆนขะ และท่านก็นั่งฟังทั้งพัดให้พระพุทธเจ้าด้วย ก็เลย บรรลุธรรมถ้ำสุกรขาตา ที่นักเลงบาลี นักเรียนบาลีเรียนกัน ลักษณะเป็นอย่างนี้ ถ้ำสุกรขาตา วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก เหนื่อยแล้ว เหนื่อยมาก
जाओ ऊपर से कौन कौन पार्टी आ रहा है? बर्मा है, चीन है।
चलिए। पूछे न
कुशीनगर, गोरखपुर और नेपाल के बीच में।
हाँ, नेपाल।
เลยเขา เลยถ้ำสุกรขาตามานิดหนึ่งก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ที่เห็นธงนี่คือธงชพันรังสี ธงหกสี
อันนี้กระเช้าไปวัดญี่ปุ่น กัน Good morning.
เนี่ย เดินมา
एकरा का है तोड़ देता है कोई।
น่าจะเป็นหินลูกนี้ที่เป็นเขาหัวแรง ลักษณะเหมือนหัวแรงน่าจะเป็นอันนี้ป่ะไม่แน่ใจ นี่คือด้านหลังของถ้ำสุกรขาตาด้านบน เมื่อกี้เราอยู่ในด้านหน้า